ย้อนรอยความรักของเอมี่ซีครับ
เขินจังเลยเขินจังเลยเดทแรกเราเดทที่ไหนคะ
โลตัสโลตัส
โลตัส
เขาเตรียมที่ไว้ให้เราแล้ว
ไหนอะ
เดินไปสิเดินไปสิกลัวอะไรล่ะ
มืดไปปะ กลัวดิกลัวผี
เฮ้ย
อุ้ยอะไร
อะไรอ่ะ
อะ
เฮ้ยอะไรอ่ะ มันคืออะไรเนี่ยมันนี่เอามา ขอบคุณมากครับ Now you see me
Now you see me
Happy one Valentine's Day
เพิ่งผ่านไปนะคะสำหรับวันแห่งความรักเนี่ย
ครับ อี พี นี้เนี่ยจะพาคุณผู้ชมทุกท่านย้อนรอยความรักของเอมี่ซีครับ
คือเราอะคบกันมาปีนี้เป็นปีที่สิบหกเพราะฉะนั้นเราจะไปย้อนรอยว่าเราเดทแรกเราเดทที่ไหนเขินจังเลยเขินจังเลยเดทแรกเราเดทที่ไหนคะ
เออ โลตัสโลตัส
โลตัส
เออไฮโซมา
โลตัสบางกะปิซึ่งจริงๆเนี่ยข้างหน้าเนี่ยฝั่งตรงข้ามฝั่งนู้นเนี่ยก็จะเป็นเดอะมอลล์บางกะปิ
ก ก็เป็นเดอะมอลล์บางกะปิใช่ไหม
แล้วทำไมไม่เดทเดอะมอลล์อะ
เดอะมอลล์ตอนนั้นคนเยอะ
คนเยอะเอาโอเคมาดูตรงเนี้ยหนึ่งคือมีรอบดึกคนน้อยตอนนั้นแบบกลัวเป็นข่าวเราก็เลยนัดกันตอนสามทุ่ม
ไม่ได้กินป๊อปคอร์นนานมาก
เออไม่ได้กินนานมากแล้วว่ะทำไม
ก็คือแบบว่าตอนนั้นมากับพี่ซีใช่ป่ะเมื่อก่อนไม่มีหรอกสกงสแกนใช่ป่ะพี่ซีเขาก็แบบจะจ่ายใช่ไหมแล้วเราก็มาเดทกันครั้งแรกเราก็แบบเฮ้ยเดี๋ยวหาว่าเราแบบไม่ยอมออกค่าอะไรอย่างเงี้ย
ทำไมมันสแกนไม่ได้วะ กลัวตัวเองดูไม่ดีอย่างเงี้ยก็เลยรีบชักเงินออกมาว่าเดี๋ยวกลัวผู้ชายจะดูถูกก็ไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวแชร์กัน
เออ เออเดี๋ยวหาว่ามาเกาะเดี๋ยวหาว่ามาเกาะ
พอชักออกมาปุ๊บแบงค์ยี่สิบแบงค์ยี่สิบอ๋อนี่คือแชร์กันแล้วออกยี่สิบบาท แล้วนางก็หน้าแตกกันนึกว่า
สาบานนึกว่าควักแบงค์พัน
เดทแรกนะ
ตอนนั้นต้องหลบคนป่ะ
หลบคนหลบ
ลบ
ยังไงยังไง
ก็ถึงมารอบรอบสามทุ่มไง
คน
เออเออ
พี่เสียเขาเขาไม่ได้จะหลบอะไรหรอก
ใช่ตัวผมอะผมไม่
แต่ตัวเราอ่ะเหมือนประมาณว่าเราเองเราก็ยังไม่แน่ใจยังไม่พร้อมว่าเฮ้ยฉันจะคบคนนี้หรือเปล่าหรืออะไรยังไงก็ไม่อยากเป็นข่าวเราถ่ายละครกันก่อนด้วยซ้ำแล้วเราก็แยกย้ายแล้วเราก็บอกว่าเดี๋ยวเรามาเจอกัน
ใช่ เป็นหนังที่เราไม่ได้อยากดูอ่ะมันก็มีรอบแค่นั้น
คืออารมณ์แค่อยากจะเดทกันอ่ะ
เราไม่ได้สนใจเรื่องหนังไงเรื่องสำคัญคือเราอยากอยู่ใกล้กับหญิงที่เราแบบเตาะอยู่อะไรเงี้ยคนเราเราดูหนังอ่ะเราไม่ได้มาดูหนังคนเดียวเราดูหนังกับอีกคนนึงเราก็มักจะหันมามองหน้ากันนึกออกไหมเราก็หันมาปั๊บ อีเนี่ย คือหลับคือหลับจริงจังอ่ะหลับเลยอ่ะหลับแบบหลับจริงจังแล้วอายไหม
แล้วก็ อายมากอายเนี่ยควักแบงค์ยี่สิบแล้ว
แบงค์ยี่สิบแล้วหลับในโรงหนังด้วยเดทแรกนะนี่เดทแรกนะอ่ะไปย้อนวันวานไปดูหนังกันหน่อย
ไม่
พี่เดินนำอ่ะอ่ะพี่พี่พี่มีเดินนำมาครับ
เฮ้ย เรา
อุ้ยตกใจ
มาดูโรงหนังสวัสดีครับ มีอุ้ยมีท่านอื่นอยู่ด้วยป่ะเนี่ย
ผีหลอกอะ
พี่เดินข้างหน้า
ไปไหนอะ
ไป
ไปไหนอะ
เขาเตรียมที่ไปให้เราแล้ว
ไหนอะ นี่ใครอะ มันมืดเนี่ย
โรงหนังอะคุณ
เดินไปสิเดินไปสิกลัวอะไรล่ะ
มืดไปป่ะ กลัวดิกลัวผี
เฮ้ย
อุ้ยอะไรอะ
อะไรอ่ะ เฮ้ยอะไรอ่ะ มันคืออะไรเนี่ยมันนี่โอ้ย มาแล้ว
คืออะไรอะ
แสงมาแล้วแสงมาแล้ว ลองเปิดไฟกันดูสิครับ
เจอทำให้เขาเหรอ
เออ ใช่สิ
ได้เหรอ
มันเป็นการ มันเป็นสถานที่ที่สำคัญที่ทำให้เรานึกถึงเพราะว่ามันก็คือเดทแรกของเราใน เอามา ขอบคุณมากครับ คือตรงนี้ผมรู้สึกว่ามันคือจุดเริ่มต้นความรักของเราจริงๆวันนี้ก็ขอบคุณโลตัสบางกะปิด้วยนะฮะแล้วก็เมเจอร์ซีนีเพล็กที่อนุญาตให้เราเข้ามาถ่ายทำได้ขอบคุณมากเลย อีกครั้งหนึ่ง ก็หอมด้วย Happy Valentine's Day
Thank you <laughs> ชอบมาก
ชอบไหม ชอบไหม
ดีมาก ทำดีจังเล
ไม่ได้มีแค่นี้นะจะบอกให้รอเซอร์ไพรส์
ย เย้ ไม่อะไร
คืนนี้
อีกแล้ว เออเว้ย
<laughs> ผมมาชอบเขาตั้งนานแล้วตั้งแต่สมัยยังไม่เป็นดาราเลยดูสมัยเด็กๆอะดูมิวสิกวิดีโอดูเอมี่กลิ่นประทุมแล้วเราชอบผู้หญิงหน้าตาแบบนี้เราก็ไม่คิดหรอกว่าวันหนึ่งจะมาเป็นดาราจนวันหนึ่งเราได้มาเป็นนักแสดงแล้วเราได้มาเจอกันอะละครน่ะเขาจะมีหนังสือเฉพาะกิจคือถ่ายรูปนิตยสาร
พระนางก็ต้องแบบมาถ่ายรูปคู่กัน
พระนางก็อ่าพวกอาซีมาเอมี่มามามามันก็จะมีท่าประจำ
อย่างเงี้ย
ก็เอาโอเคติดกันค้างไว้เนี่ยพอติดกันปุ๊บเนี่ยเชื่อป่ะผมได้ยินเสียงเนี้ย แบบอย่างเงี้ยดังมากจนแบบเราอะ รู้สึกว่าเกิดอะไรขึ้นวะแล้วก็มองแล้วก็มองเงี้ยคือแบบใจเต้นแบบแรงมากอะปึกปึก แต่หน้าตานี่นะ น้ำนิ่งแต่คือพยายามที่สุดแล้วที่จะไม่แสดงอาการ ผมอะกอดปุ๊บกูรู้แล้วเฮ้ยหรือว่าเขาชอบเหรอวะ เออพอแม่ง feel เนี้ย เราก็เริ่มดูแสดงดูอาการโอเคออกมาปุ๊บอันนี้ก็จะมาอย่างนี้เลยพอถอยอ่ะพอคนมันถอยผู้หญิงพอเขินนะถอยปุ๊บ อยู่อย่างเงี้ย <laughs> อยู่อย่างเงี้ยเราก็มอง นั่นแหละผมก็เลยรู้สึกว่าลุยเลยดีกว่าประจวบเหมาะกับที่พี่ก้อยอ่ะไปบอกเขา
เออพี่ก้อยเนี่ยเป็นธุรกิจกองถ่ายของกันตนาที่มีเคยก็คือเราสนิทกันแล้วนางก็จะโทรมาหามีมีแฟนยังเอ้ยนี่มันมีน้องพี่คนนึงที่ชอบแล้วก็โทรมาอยู่ตลอดบอกว่าซีอ๋อ
เออ อืม แต่ยูไม่เชื่อถูกป่ะตอนแรก
ก็ไม่เชื่อเพราะว่าอยู่กองถ่ายก็ไม่ได้แบบอะไรกับกับกับเราเลยอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ได้อะไร
ไออยู่กองถ่ายแล้วเป็นไง
แล้วก็ทำเป็นแบบทำเป็นแบบเล่นมุกเล่นฮากับคนนู้นคนนี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไม่ค่อยคุยกับเราเราก็เลยแบบเออไม่เห็นจะมาแหย่อะไรเราเลยอะไรประมาณเนี้ยก็เริ่มรู้สึกว่าแบบเหมือนเก๊กๆเริ่มจะเหม็นหน้าเลยนิดนึงเพราะว่า
ไม่หรอกคือคนมันคาดหวังเห็นไหมจริงๆ
ก็ใช่ไงก็พี่ก้อยบอกว่าชอบอะไรอย่างเงี้ยไงก็เลยหมั่นอ่ะก็เลยแบบทำไมต้องเก๊กด้วยวะทำไมต้องแบบอะไรอย่างงี้ด้วยจนทนไม่ไหว
อีนี่คงทนไม่ไหวแล้วอะไปรู้ความลับมาแล้วมองหน้าผม
เลยทำหน้าอย่างนี้เลย
ผมก็แบบ ผมก็อะไรวะได้ข่าวว่าสนิทกับพี่ก้อยเหรอ
คำนี้เลย
โอ้โหประโยคเนี้ยขนลุกตั้งแต่ตาตุ่มเนี่ยยันกกหูเลย <laughs> ฟืดมันเหมือนแบบที่เราแสดงไว้อะหน้ากากที่เราสวมมาไว้อะคือเราสวมเพื่อไม่ให้เขารู้อยู่แล้ว แล้วเราก็อ่าใช่ทำทำไมอะพี่ก้อยพูดอะไรอ่ะ ทีนี้ก็
เปล่า
เปล่า
เปล่า แค่นั้น
<laughs> ก็แอบไปโทรศัพท์
ค่ะพี่ก้อย
พี่ก้อยแกไปพูดอะไรเนี่ยเออแกเชื่อฉันแกเชื่อฉันฉันจัดการให้แล้วบอกฉันเล่าไปหมดแล้วแหละว่าแกชอบเขายังไงอะไรยังไงแกโทรไปเลยแกโทรไปเลย
รออยู่
รอ
โทรไปหา ทำเสียงฮัลโหลนางจะมีเสียงสองเลยเสียงสองนะ
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
<laughs> จะมีเสียงสองแล้วเราก็ไม่รู้จะพูดอะไรอ่ะ เราก็เลยถามว่า เออพรุ่งนี้ไปถ่ายละครที่ไหนแล้วอีนี่ก็คงแบบรำคาญน่ะคือมันก็คงแบบหลายหลายขั้นตอนเกินอีนี่ก็บอก เออพูดมาเลยพูดมาเลยพูดมาเลยอ่ะเราก็เราก็เขินอ่ะแล้วก็ โอเคในเมื่อพูดมาแบบนี้ผมก็เลยบอกว่าโอเคก็ชอบนะ แต่ถ้าอยู่มีคนอื่นน่ะหรือคุยกับใครอยู่ก็ไม่เป็นไรอะไรเงี้ยเราก็คุยกันไปอย่างนี้แหละอีนี่ก็แบบ ได้ได้ได้ไงก็ได้อะไรเงี้ย
ก็คือแบบไปเดทใช่ไหมแล้วตอนนั้นอ่ะก็คือชอบชอบแล้วแหละแต่ว่าเราอ่ะ
เออ
ยังไม่ได้เลิกกับแฟนเก่า พอโทรมาแล้วเราแบบเราอยู่กับอีกคนหนึ่งอยู่ใช่ป่ะ <laughs> แล้วเขาก็แบบ
คือเราจับได้อะไม่มีอะไรมากคือเราก็จับได้เรารู้อยู่แล้วว่าคนมันนัดกันน่ะ แล้วมันโทรไปแล้วไม่รับก็เลยพูดว่าเฮ้ยอยู่อยู่ไม่ต้องมาแล้วไม่เป็นไรไม่ต้องดูด้วยกันก็ได้ถ้าอยู่รู้สึกไม่สะดวกใจอ่ะก็ไม่ต้องมาถ้าอยู่กับใครไม่ว่าเลยแล้วพูดจริงๆไม่ได้โกรธด้วยอีนี่สวนกลับมาว่าเออถ้าพูดงี้ก็ต่อไปก็ไม่ต้องคุยกันเลยโอเคครับไม่เป็นไรไม่ได้โกรธก็ไม่ชอบทำให้ใครอึดอัด
นั่นแหละแล้วพอพูดว่าแบบเออไม่เป็นไรแล้วเขาก็วางไปเลย
เออ
แล้วเราก็อ้าวเฮ้ยนึกว่าเขาจะง้ออะไรประมาณนี้
เออ
แล้วเขาก็ไม่ง้อ ก็เลยไม่รู้ทำไงก็เลยโทรกลับไป โทรกลับไปเอง
เสียงเปลี่ยนเลยนะเสียงเปลี่ยนอีนี่ก็คืองงเพราะกูกำลังจะกลับบ้านแล้ว
เอาใหม่
ก็คิดในใจก็คือโอเคเสร็จกูแล้วล่ะอีกคนนี้ไม่มีอะไรมาก แล้วเราก็ดูหนังครั้งแรกนึกออกไหมพอมาเดทหลังจากเดทครั้งแรกตอนนั้นแล้วเป็นไง
ก็รู้สึกแบบเออเขาตรงดีเนาะอะไรอย่างเงี้ยก็คือก่อนหน้านี้ไม่ไม่แบบมีแฟนอะไรยังไงก็จะไม่แบบไม่เคยพาเขาบ้านเพราะพ่อดุมากเราก็เลยแบบไม่อยากให้พ่อรู้อะไรอย่างเงี้ยอยากจะแบบคบแบบสบาย
ละลาละลา
เอออยากละลายอยากแลดอยากแลดอยากแลด แต่อีเนี่ยจะเป็นคนที่ทำไมต้องแอบอ่ะก็ขออนุญาตพ่อเลยสิอะไรเงี้ยเราก็แบบหรอแล้วนางก็บอกว่าเนี่ยเดี๋ยวจะขับรถไปไปหาเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดินเข้าไปสวัสดีพ่อเลยเดี๋ยวเข้าไปขออนุญาตพ่อเลยว่าขอแบบไปกินข้าวหรือ
ตอนที่ไอพูดอะตอนนั้นคืออยู่รู้สึกไง
คือแบบใจจะตายแล้วอ่ะคือแบบกลัวมากแบบอีนี่ก็จะบุกอย่างเดียวก็แบบกลัวพ่อมากแล้วถ้ารู้แล้วอ่ะว่าเราแอบคบนี้อยู่พ่อก็จะตามจี้แล้วอ่ะทีนี้ฉันไม่ได้ไปไหนแน่นอน
อืม แบบนี้คือรู้สึกว่ามันอึดอัดตั้งแต่ครั้งแรกเลยนะที่ว่าบ้านอยู่อยู่ไหนอะเอาไม่เป็นไรส่งแค่นี้พอ ทำไมเป็นโจรเหรอหรือว่าเป็นอะไรที่
แต่ฝั่งเราเราก็ไปเจอแม่เขาแล้วอะไรแล้วไปบ้าน
เออคือเราก็เลยรู้สึกว่า
ไปบ้านเขาแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อันเนี้ยมันไม่ใช่วัฒนธรรมที่เราเติบโตมาที่เราก็จะต้องให้เกียรติบ้านเขาด้วยนึกออกไหม
เออนั่นแหละไม่ให้ดูไม่ให้เจอไม่ให้เจอน้องไม่ให้เจอใครไม่ให้เจอใครทั้งนั้น
เออไม่ให้เจอไม่ให้ เออแล้วแบบแล้วกูเป็นแฟนในจินตนาการหรือว่าหรือว่าอะไรเงี้ยเราก็ไม่เข้าใจไงเราก็บอกว่าประมาณครั้งที่สามอ่ะ
เออ
บอกว่าอยู่ๆผมก็พูดมาเลยเฮ้ยอยู่ ไอไม่อยากทำอย่างนี้แล้วให้มารับในซอยอะไรเงี้ยเกิดใครเห็นหรือเป็นข่าวขึ้นมาแล้วแดดรู้แล้วแดดจะรู้สึกไงผมก็บอกว่าไม่อยู่ไม่ต้องออกมาไอจะไปรับอยู่ที่บ้าน ก็ไปเลย
นี่ก็จะขี้แตกอยู่ที่บ้านอยู่แล้ว เหงื่อแตกหมดแล้ว
ลุ้นลุ้น
แล้วก็ไม่รู้จะบอกพ่อยังไงเพราะไม่ได้ไม่เคยพูดมาก่อนเลยว่าคุยกับอีนี่อยู่หรืออะไรยังไงก็เออเดี๋ยวเดี๋ยวซีจะมารับนะอะไรเงี้ยซีไหนอะไรเงี้ยซีที่ถ่ายละครด้วยกันอะไรเงี้ยอ้าวแล้วมารับทำไมอะ อะไรประมาณเนี้ยแล้วพอมาถึงอะแอบดู
ก็เดินเข้าไปเลยได้สวัสดีครับผมพอดีขับรถไกลครับเดี๋ยวยังไงก็ผมรู้สึกว่าเดี๋ยวไปพร้อมกันเลยดีกว่าเดี๋ยวผม
เออไปกองไปกองถ่าย
เดี๋ยวไปเดี๋ยวผมก็จะมาส่งตามเวลาครับแดดไม่ต้องเป็นห่วงอะไรเงี้ยแต่ว่าเออแดดทำอะไรอะครับ
ก็ไปคุยกับเขาไปคุยกับพ่อแล้วก็ไปคุยเรื่องต้นไม้แดดพาไปดูต้นไม้แถวแบบนอกบริเวณบ้านอะไรเงี้ยซึ่งปกติถ้าผู้ชายมาที่บ้านอ่ะแดดจะไม่คุยแดดจะแบบแบบไม่ไม่ไม่ค่อยคุยอ่ะแบบจะเงียบเงียบเขากับผู้ใหญ่เก่งมาก
คือผมเป็นคนพูดมากอยู่แล้วผมเป็นคนชอบคุยแล้วแดดเขาก็เล่าเรื่องแท่นเจาะน้ำมันอย่างงู้นอย่างงั้นอย่างนี้ต้นไม้นี่ใช่แดดก็เล่าให้ฟังก็ก็คุยก็ฟังก็อยากรู้อะเราก็ไม่ได้พยายามที่จะไปคุยเพราะว่าอยากจะคุยเพื่อจะไปตีสนิท
เหรอ นี่เป็นพิธีกรแต่เด็กเลยเหรอ
ไม่ใช่เป็นคนชอบเสือกเรื่องชาวบ้านอยู่แล้ว
นั่นแหละนั่นแหละพิธีกรที่ดีคุณเสือ
เราเป็นคนสารแหน่อยู่แล้วไงเราก็คุยก็เลยคุยได้ยูเวอร์ไปหรือเปล่า Dad ไม่เห็นเป็นไรเลย Dad ปกติมากเลย Dad โคตรใจดีเลย
คือเป็นครั้งแรกในชีวิตเลยที่เห็นพ่อคุยกับผู้ชายดีขนาดนั้นอะ จริงๆ
<laughs> แล้วเราก็ออกจากบ้านมาอีนี่ก็คือหน้าตาแบบ
ทึ่งอะอึ้งนั่นแหละนี่คือจุดที่แบบที่แบบชอบเขาแบบมากๆคือแบบหนึ่งคือกล้ากับพ่อเราแล้วก็สองคือไม่ไม่กลัวเป็นข่าวอะไรเลยปกติทุกคนที่มาจีบจะต้องแบบ หลบหลบซ่อนๆทุกคนอะไรอย่างเงี้ยพี่ซีเนี่ยเขาเป็นคนแบบตั้งแต่แรกเลยคือเป็นคนแบบจริงใจแล้วก็เป็นตัวของตัวเองตั้งแต่วันแรกที่คบกันจนถึงตอนนี้เราก็แบบไม่จำเป็นจะต้องแบบสร้างภาพพื้นฐานที่เราคบกันก็คือแบบอยู่ในความเป็นเพื่อน
อ่า อืม อืม
มันก็เลยแบบ last long แล้วเขาก็มีความพัฒนาที่เมื่อก่อนไม่มีความโรแมนติกเลยเออวาเลนไทน์ไม่ต้องซื้อดอกไม้ให้หรอกนะมันแพงอันนี้ก็พูดไปอย่างนั้นแหละเนอะปะก็ไปซื้อจริงๆ
เป็นวัน
เออบางทีก็อยากได้บ้างอะนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วตอนเนี้ยโอ้โหเล่นใหญ่ตลอดเลยอะ
เออ เห็นไหมทั้งหมดที่เราเล่ามาจริงๆมันมีเรื่องราวอีกเยอะเลยแต่ว่าวันนี้เราให้เห็นถึงความไม่สมบูรณ์ของเราสองคนจริงๆจริงๆเราก็มีความโบรเคนของเราแต่ว่าเวลาคนสองคนมันอยู่ด้วยกันน่ะแล้วมันมีบางส่วนที่มันแตกหักอ่ะหน้าที่ของเราอีกคนหนึ่งคือเติมเต็มในส่วนที่แตกหักของอีกคนหนึ่งให้ได้อะไรเงี้ยมันไม่ต้องแบบ
ไม่เหมือนกันเลยด้วยซ้ำอะ
perfect อะไรมากมายไม่ต้องโอ้ความคิดเหมือนกันจังเลยนะดูได้ว่าใจตรงกันไหมเอามือแตะกันไว้นึกถึงตัวอักษรภาษาอังกฤษ ตัวไหนก็ได้ตั้งแต่ A ถึง Z แล้วพูดขึ้นมาถ้าใจตรงกันถือว่าสุดยอดมากพร้อมไหมหนึ่งสองสาม S
S
S เฮ้ย
S
เฮ้ย ไม่ได้เตรียม วันแห่งความรักนี้ขอให้ทุกคนมีความสุขผมว่ามันเป็นโอกาสที่ดีที่คุณจะเริ่มบอกรักใครสักคนหนึ่งมันไม่จำเป็นต้องเป็นคนรักเท่านั้นคุณบอกรักคุณพ่อคุณแม่ คนที่มีพระคุณกับคุณเพื่อนคุณอย่างที่คุณเอมี่บอกว่าผมว่าชีวิตคนเรามันค่อนข้างสั้น วันนี้ผมก็ไม่มีแม่ให้บอกไม่มีพ่อให้บอกละ เพราะฉะนั้นเราไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้น มันย้อนถึงเรื่องราวจุดเริ่มต้นของ ซี เอมี่ แดดก็คือเป็นคนหนึ่งที่เราพูดถึงตลอดเมื่อก่อนที่แบบว่าเขาบอกว่าแดดเนี่ยจะดุมากผู้ชายคนอื่นเนี่ยสมมติว่าเขาจะแบบคุยกับใครอยู่อะไรเงี้ยเขาจะไม่กล้าพาผู้ชายมาที่บ้านเพราะอะไรแดด
ดุแล้วเราก็ห่วง
เออ
ห่วงลูกสาว
อืม
ดุก็ไม่ดุแต่เราเป็นคนที่
อืม
ไม่พูดเหรอ
อาจจะผ่านมาเยอะ
ผ่านมาเยอะนี่คือผ่านผู้หญิงใช่ไหม ผ่านผู้หญิงมาเยอะใช่ไหมเลยรู้เลยรู้นี่คือไม่ได้รู้เขานะคือตัวเองเคยเป็นมาก่อนเออ
เราเป็นคนที่เวลาเจอกับผู้ชาย
ครับ
มันจะมองหน้าก่อน
<laughs> มองหน้าไงแดดแดดเวลามอง
มองหน้าแบบมองหน้า
เออ
มองหน้าไม่พูดอะไรอ่ะ
ตาต่อตาเลยไม่พูด
อืม
จริงเหรอ
เพราะอะไรทำไมแดดต้องต้องมองหน้าเพราะ
ถ้าเป็นคนเจ้าเล่ห์เนี่ย
อืม
จะไม่กล้าสบตา
อื
อ๋อ
ม
อ่าคล้ายๆถ้าเขาแบบกุ้มกิ่มกุ้มกิ่มอะไรแบบนี้นะ
อ่า
อะละเซียละเซีย
เขาจะไม่ พอมองหน้ามองกลับ
เออเออ เอออ๋อสบสายตา
อืม
อ่ามันอย่างกับผู้ชายผู้ชายเนี่ยมันก็จะ
ครับ ฮะ
พอจะรู้คนนี้ท่าทางจะใช้ได้เพราะว่ามองกลับ
ครับ
แล้วไม่หลบสายตามันก็เป็นสัญลักษณ์ที่ดีคนนี้
จริงจ้ะ
จริงใจหน่อยไม่กระล่อน
แต่ในตัวจริงกระล่อนไหม
โอ้
โอ้โหโอ้โห
แล้วตอนไหนที่แดดรู้สึกว่าเออยอมรับว่าโอเคมันสองคนคุยคบกันได้แล้วล่ะ
ตอนแต่งงานไปแล้ว
คือบอกว่าเอมี่เอาอยู่เอมี่เอาอยู่
ไม่รู้ใครเอาใครอยู่
ก็ลูกสาวคนเดียวนะลูกสาวคนเดียวแล้วคนโต
เออ ดื้อไหม
โอ้สุดๆเลย
ดื้อ เออ แดดปวดหัวไหมถามจริง
ปวดหัว
แล้วแดดคิดว่าผมปวดหัวไหมตอนนี้
แล้วส่งต่อ
เออเออ แดดไม่เอาคืนแล้วคือแดดอะเรารู้สึกว่าวันนี้เราผมก็จะไม่มีพ่อไม่มีแม่ละแต่เรารู้สึกว่าเออแดดก็เป็นคนหนึ่งที่เป็น เป็นแมนแมนอะเป็นผู้ชายเป็นลูกผู้ชายที่เรารู้สึกว่าไม่ต้องไม่ต้องคุยกันเยอะถึงเวลาที่เจอปุ๊บเนี่ยแค่มองเขาเรารู้สึกว่าแค่นี้พอแล้ว เราสบายใจที่เราได้อยู่กับเขาอะไปกินข้าวอะไรกับเขาอะไรแค่นี้เรารู้สึกว่าเออเราเราก็ยังมีแดดอยู่อีกคนหนึ่งนะก็ขอบคุณแดดครับที่ให้กำลังใจมาตลอด อ่าโอเค
อ่ะวันนี้วันวาเลนไทน์นะคะเราก็มี
โอเคอ่ะ
ของมามอบให้แดดจอริน่าพลัส
อุ้ย
คนที่ใช้จริงๆอ่ะคือแดด
อย่าคิดว่าเขาไม่ใช้นะ
แดดอ่ะ นี่ดูสิ
แดดใช้แล้วเป็นไง
มันซึมดี
<laughs> มันซึมเข้า
เออ
มันซึมเข้าผิวเลยมันไม่มันตัวอื่นเนี่ยที่เคยใช้ใช้เนี่ย
ผิว เออ
อ่า
เราทาแล้วบางทีมันมันหน้ามันมัน
อืม
อันนี้มันซึมเข้า
นี่ไม่ได้เตรียมเลยนะ
นี่รีวิวรีวิวแล้วรีวิว
มันมันซึมเข้าไปในผิวหนังเราเลย
เออ เออใช่
ฮะ
แล้วมัน
คือมันเป็นครีมรกแกะที่ไม่เหนียวเหนอะหนะ
มันใช้ดีมาก
นะ อื
อ่า
เพราะว่าแต่ก่อนนั้นใช้หลายยี่ห้อมากเลย
ม อืม
ครับ
เจออันนี้ปั๊บเนี่ย
อ่า
เออ
ติดใจใช่ไหม
ติดใจ
วันนี้ก็เลยจะเอามาให้แดดด้วยนะคะพอทาไปปุ๊บเนี่ยมันจะไม่เหนียวเหนอะหนะมันจะซึมเข้าผิวเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะทำให้ผิวของเราเนี่ยรูขุมขนเนี่ยมันกระชับดูอ่อนเยาว์สำหรับใครที่สนใจก็สามารถหาข้อมูลเพิ่มเติมนะคะทาง
อ่า อ่า อืม
Google นะคะ search ไปเลยครีมรกแกะเอมี่นะคะหรือว่าถ้าอยากจะสั่งซื้อเลยก็ add ไลน์กันได้ที่ แอท โจลิน่าพลัส ค่ะและสำหรับช่วงนี้นะคะก็ยังถือว่าเป็นช่วงปีใหม่อยู่นะคะในช่วงเทศกาลก็จะมีนี่นะคะเป็น limited set นะคะหนึ่งกล่องเนี่ยจะมีอยู่สองกระปุกแบบนี้อยู่ในหนึ่งกล่องนะคะแล้วก็ขนาด ห้าสิบมิลลิลิตร ก็คือขนาดจริงในราคาพิเศษนะคะเพราะฉะนั้นรีบๆสั่งซื้อกันเลยนะจ๊ะ
โอเคมอบให้แดดเลยครับอันนี้ให้แดดเลย
Here you go.
ขอบคุณแดดครับขอบคุณมากขอบคุณมาก
Thank you. เหมือนมาชี้จุดเกิดเหตุไงก็ไม่รู้
ตอนเช้าอ่ะ
เนี่ย
จะมาแบบ
เช้าเพราะว่าบอกว่าไปถ่ายละคร
เออ แล้วก็จะจอดเนี่ยเขาก็จะมาจอดอย่างเงี้ย
อ๋อ
เออแล้วเราก็จะแบบ
เหมือนจอดไว้อะ
แล้วเราก็จะมารับพอมารับเสร็จปุ๊บเราก็ขับไปทำงาน
อ่า
ตอนเลิกอ่ะ
พอเลิกกอง
เออเราก็จะแบบ
จะกลับมาส่งตรงนี้แล้วฉันก็เออแล้วฉันก็ขับรถเข้าบ้าน
ไปละลาก่อน เอออ่ะโอเคเนี่ยสถานที่ที่เราสองคนก็เนี่ยเป็นจุดนัดพบที่เรารู้สึกว่า
อ่า
อึดอัดอ่ะเออไม่ได้อยากจะมารับตรงนี้แล้ว
อ่า
ก็แวะไปที่บ้านดีกว่า
ไม่เขาเหรอ นี่ซื้อให้เขาเหรอ ซื้อให้เขาทำไม
แยกก่อน Happy Valentine's Day honey
นี่ซื้อให้เขาเหรอ
ซื้อให้วันนี้สิ
ไม่ thank you
Happy Valentine's Day honey.
นี่คือค่ะสไตล์เขา